Du, <clears throat> jag har ju uppgraderat lite så jag har 500 500 då.
สวัสดี ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง มาแล้วค่ะมาแล้วมาเด
Dröj en sekund bara.
้ อค่ะมากิน ต้มขาหมูจ้า
På laga mat och dittan och
ขาหมูจ้าขาหมู
på Youtube och skicka
มาจ้ามา
hans moster vet.
กับข้าวจานบักใหญ่จ้ะพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อมากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง ข้าวขาหมูจ้ะพี่น้องขาหมู ใหญ่ใหญ่ อวบอวบจ้ะพี่น้อง เฮ้ยมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ มึงเนี่ย ผักก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะพี่น้องมีแต่ต้นหอมจ้า มาเด้อค่ะมากินน้ำกันขาหมูพะโล้จ้ะพี่น้อง กระเทียมแล้วก็ พริกจ้าพี่น้องกินกับ ขาหมูอวบอวบใหญ่ๆจ้าพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
Ja,
<laughs>
står ju då lägg till video.
ข้าวขาหมูจ้าขาหมู เพิ่มไขมันจ้ะพี่น้องมามาค่ะพี่น้องมาเพิ่มไขมันน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
Ja, nu ska vi se, jag går hit då.
มาจ้ะมา
Så.
เพิ่มไขมันหน้าหนาวสวีเดนค่ะพี่น้อง
Så. Gå med nu.
มาจ้ะมานี่
Presentera nu.
ขาหมูพะโล้จ้ะพี่น้อง
Dela skärmen.
ขาใหญ่ๆอวบๆจ้า มาจวดๆน้ำกันจ้ะพี่น้อง
Dela.
มากินยั่วพี่ยั่วน้องเนาะค่ะพี่น้องเนาะมากินน้ำกันจ้า
Du presenterar för alla.
มาเด้อค่ะขาใหญ่ๆอวบๆ
Ja, men jag trycker på sluta dela här då, så jag inte delar upp det här hela jävla världen nu då.
มาจ้ะมา ผู้ใดหิวข้าวมาเด้อค่ะแวะมาแวะมา มากินขาหมูน้ำกันจวดๆจ้ะพี่น้องแซ่บๆสายกินแซ่บกินนัวมาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อมา
Ja, det står lägg till gäster. Ja.
ต้นหอมจ้ะพี่น้อง
Det har Det ja. Och ser man ju så.
มาจ้ะมา
Och sen så ska jag ju hitta en tid för möte, trycka jag bara den, så trycka OK. Spara. Och skicka. Ja.
มาเพิ่มไขมันน้ำจันกับพี่น้อง หน้าหนาวสวีเดนค่ะหน้าหนาวมาแล้วเพิ่มไขมันนะคะจะได้อบอุ่นจะได้อุ่นๆ
Ja, du ser inte min skärm då?
ชอบป่ะ
Ja, vi ska se. Där.
ลูกโดดกระบี้จ้ะพี่น้องลูกโดด มาจ้ะมา
Ser du den nu då eller? Ja, vad märkligt.
กระเทียมจ้ะพี่น้อง
Jaha. Ja. Längst bro och höger fil. Den
แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย
Så.
ซุ่มค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง มามาจ้าแซ่บแซ่บยวดยวดจะจวดน้ำกันจ้า
Så. Ta bort.
ขาหมูใหญ่ๆอวบอวบจ้าพี่น้องมามา แซ่บแซ่บ
Och arkivera det då.
ต้นหอมกินกับจ้าพี่น้อง
Vi ska se vilken visa ska jag gå på nu. Vi ska se.
มาเพิ่มไขมันน้ำกันเด้อจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย
Testimport.
Egna listor. Ja.
คากิก็มีจ้ะพี่น้อง ได้ค่ะพี่น้อง คากิค่ะพี่น้องคากิ
Ja.
แซ่บแซ่บนำกัน คำใหญ่ๆมาจ้ะพี่น้องมา
Jag trycker på radera.
กินกับข้าวสวยจ้ะแซ่บ
Ja, fast det ligger ju på en annan jävla dator. För det var ju du som la in dem, vet du. Så du har ju dem på din dator. Ja. Så att jag har inte lagt in dem, vet du. Mm. Och sen likadant där då. Mm. För att på testimporten. Ja. Aktivera. Och den då. Ja, precis. Aktivera så. Knyt listor, ja. Ja.
สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง
Ja.
แซ่บคักแซ่บแน่
Ja, just det, fast där står det ju redan.
กินต้นหอมกระเทียมหลายๆเด้อค่ะพี่น้องป้องกันหวัดตอนนี้มันหนาวค่ะพี่น้อง
Ja, ja, okej. Mm. Den hänger sig alltså.
ค่ะอวบๆ
För att nu blir det ju liksom, musen funkar ju, men liksom
ลูกโดดน้ำจ้ะพี่ น้อง
den ska ju bara liksom typ hänga sig då, så blir allting nedtonat då, som om man är på en nattklubb. Ja.
แซ่บแซ่บแซ่บ
Mm.
เนื้อนุ่มนุ่มจ้ะพี่น้อง หมูพะโล้จ้ะหมูพะโล้
Mm.
ขาใหญ่ๆอวบๆ มึงเด้อค่ะพี่น้องหมุนได้ค่ะ
Förlåt, vad sa du nu? Ja,
เด้อค่ะพี่น้องเนื้อมัน
Men det här har blivit, det här är ju någonting som är konstigt nu vet du, för det finns en som heter Tellingsmode och 1301 och sen så står det testimport 1300.
วันนี้คุณเพิ่ม
Inte haft där innan på testimport.
ความมันแล้วหรือยังคะ
Där har det ju stått en helt annan.
เพิ่มไขมันได้หลายเด้อค่ะพี่น้องมันหนาหนาวแล้วเดี๋ยวสิบ่สบาย กินหัวหอมกระเทียมหลายๆจ้ะพี่น้องมันสิบ่ได้เป็นหวัด
Jaha, är det
จังได๋ก็ฝากคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่เด้อค่ะพี่น้องเอ้ยฝากติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อหลัง Channel ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ